มีคำถามมาให้ลองทายกันดูครับ ว่ามนุษย์ที่เดินทางไปได้ไกลจากโลกที่สุดเนี่ย พวกเขาไปดาวดวงไหนกัน อาจจะเดาว่าเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส หรือไปถึงสุดขอบของระบบสุริยะอย่างยาน Voyager 1 แต่ความจริงแล้วเนี่ยครับ มนุษย์เดินทางไปได้ไกลจากโลกที่สุดแค่ไปถึงดวงจันทร์เท่านั้นเอง ระยะห่างที่เราทำได้ครับคือประมาณ 400,000 กิโลเมตร เกิดขึ้นในภารกิจอพอลโล 13 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนสงสัยได้ครับ ว่าในเมื่อเราส่งยานไปสำรวจดาวอังคารได้ต้องหลายลำแล้วเนี่ยทำไมมนุษย์ยังไม่ออกเดินทางไปดาวอังคารสักทีคำตอบคือมันไกลกว่าดวงจันทร์มากๆเลยนะครับ จากโลกไปดวงจันทร์ห่างประมาณ 400,000 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเดินทางเที่ยวเดียวนานถึง 3 วันด้วยกัน แต่ถ้าจะไปดาวอังคารนี่ครับระยะที่อยู่ใกล้โลกที่สุดก็ยังห่างไปมากกว่า 50 ล้านกิโลเมตร และต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่า 8 เดือน ยังไม่รวมเวลาไปกลับ อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 2 ปีด้วยกัน เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมในปัจจุบันเนี่ยเราถึงส่งมนุษย์ไปได้แค่ดวงจันทร์เท่านั้นเอง แต่ในตอนนี้เนี่ยเราก็มีงานวิจัย มีการคิดค้นวิธีที่จะพามนุษย์คนแรกเนี่ยครับเดินทางไปถึงดาวอังคารได้สำเร็จอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้ไว้มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าแผนการเดินทางไปดาวอังคารเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง